เอางี้ดีกว่าที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ายังไงรายการนี้มันก็ต้องแอบอิงกับความเป็นนักดนตรีหน่อยเหรอวะ
ครับ อ่า
ใช่ครับ
คุณเคยเป็นนักดนตรีมาก่อนจริงหรือไม่
โอ้โห
โอ้ย
ไม่แล้ว
ทำไมเป็นโปเยอะจัง
ไม่ แล้วแบบว่าไอ้เก้าอี้เนี่ยแม่งขึ้นไปเหมือนรายการคุณปัญญา แบบมีสิบ
โอ้
ไม่คือจริงครับคือแต่ว่า
จริง
ช่วงเนี้ยน้องๆที่ติดตามตามแบบ Facebook ส่วนตัว
อืม
อ่าครับ
จะรู้กันอยู่แล้วแต่ว่าคนที่ดูใน
อ่า
YouTube หรืออะไรเงี้ยจะไม่ค่อยรู้
ไม่รู้เลยพี่
อ่ะบอกเลยบอกเลยผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน
เพราะว่าเล่นดนตรีกันอยู่แล้วก่อนที่จะมาทำ YouTube อ่ะ
ครับ
อืม
พวกผมก็เล่นดนตรีกลางคืนทำเพลงแต่ว่าก่อนเล่นดนตรีจริงจังอ่ะผมก็เป็น
อ่า
technician backstage นี่แหละ
อ้าวแล้วพี่อยู่
อยู่
อยู่
กับใครอ่ะ
ตอนแรกคือไปทำกับรุ่นใหญ่ก่อนพี่ๆสบายบัฟฟาโลเขาเขาฝึกงานมาเลยฝึกงานผมเสร็จปุ๊บไปอยู่กับพี่โดมกรลำ
โอ้โห เฮ้ย
โนโล
โลโก้นะ
โนโลโก้ตอน
มึงไปแย่งความหล่อเขามาหมดเลยเนี่ย
ใช่ครับตอนตอนนี้หมอหมดแล้ว โอ้โห คนที่เรากำลังพูดคือพี่โดมนะ
กูไปแล้วกูไปดีกว่า
อันนี้คือพี่โดมเลยนะ
แล้วพี่แล้วพี่ยอมรับด้วยอ่ะใช่ครับ
อ่ะต่อต่อ
คือไปอยู่พี่โดมอยู่ประมาณนึงแล้วก็ทีเนี้ย
อ่า
ตอนนั้นอ่ะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะเขาหาวงเปิดถูกไหมเขามีวงเปิด
อ่า
แล้วผมอ่ะไปทัวร์กับพี่โดมพอดีแล้วเขาเอาพี่โดมไปเล่นล็อตนึงแล้ว
เฮ้ย ครับ
อ่าฮะ
ขาดมือกีตาร์
อ่า
ผมอ่ะรู้จักกับ พี่ตั้มพี่เต๋าที่ตอนนั้นเขาเป็นเทคให้ดาเอนโดฟิน
เป็น technician ให้ดาโนฟินครับ
อ่าแล้วเขาให้ผมมาแกะเพลงแล้วผมก็
อ่าโอเคโอเค
ไปเล่นพอไปเล่นเสร็จทีเนี้ยเหมือนเขาก็ทางผู้ใหญ่ให้โอกาสไง
อ่า
เล่นไปเลยยาวๆเหมือนแบบให้เด็กมันเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
โนโลโก้นะ
ไม่ใช่เล่นเปิดไอ้ที่นี่ตามทันมะเนี่ย
เล่นเปิด
เล่นเปิดเล่นเปิด
มึงไปนั่งดมอะไร
ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยว
ของมึง
เดี๋ยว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 พี่ผมเองผมเอง
เล่นเล่นเล่นอ่ะ อ่ะ
ตั้งเฉยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเออพี่เดี๋ยวไม่เข้าใจสคริปต์ถาม
คือ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมนึกภาพตามอยู่ พี่เป็นเทคให้ให้โน
เป็นเทค
อ่า
โลโก้
ใช่ครับแต่ว่า
เดี๋ยวถามผมเดี๋ยวถามผมเดี๋ยวถามผม
ก่อน ก่อนก่อนที่วงแรกจะเล่นอ่ะเขาเปิดโอกาสให้เหล่าบรรดา technician ของแต่ละวงเนี่ยรวมกันแล้วก็มาเล่น
อ๋อ
อ่
ดนตรี
โอเคโอเค
า
สามสี่เพลงอะไรอย่างเงี้ย
โอ เคโอเคโอเค
แล้วหลังจากนั้นอ่ะคือเขาให้โอกาสเล่นแบบยาวๆไปเลย
อ่า อ่า
แล้วเราอยากเล่นดนตรีอยู่แล้ว
เออ
อ่า
ทำไมวันนี้วันนี้กูเช้า
ด้วยด้วยความไม่คิดนะด้วยความไม่คิดนะ
อ่า
ออกจากพี่โดมเลย
เหรอ
อยากเล่นดนตรีอยากเล่นดนตรีออกจากพี่โดมเลย
อยากเล่นดนตรี
อันนี้เฉพาะอีฟคนเดียวหรืออ้นด้วย
อีฟคนเดียวครับ
อีฟคนเดียว
ตอนนั้นยังไม่เจอพี่อ้น
อ๋อครับ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวก่อนเราเข้าใจยังไง
เออ
เข้าใจตามทันแล้วพี่ตามทันแล้วตามทันแล้ว ตามทันแล้วตามทันแล้ว
เราเข้าใจนะเออ
มันมาแปลกๆไงผมแบบเออเอาเป็นเทคอ่าเดี๋ยวตัวจัดหาวงเพื่อมาเล่นก่อนเปิดอ่าเสร็จอ่า
ใช่ อ่าแค่นั้นเองก็เลยอยู่ยาวๆแล้วทีเนี้ยผมอ่ะ
อ๋อ
พอเล่นไปเล่นมาทีเนี้ยมันก็ไม่ได้เล่นแล้วเราอ่ะอยากเล่นดนตรีอยู่แล้วไงเราก็เลยบอกว่าเหมือนไม่มีอะไรจะเสีย
อ่าอ่าอ่า อืม
กลับไปทำเทคเราก็ ต้องทำงานแบบเดิมอ่ะซึ่งไม่ใช่ไม่ดีหรือดีนะแต่หมายถึงว่ามันทำงานแบบเดิมที่เราไม่ได้เล่นดนตรีครับ
อ่าฮะ อ่
อ่าฮะ
ออกออกให้หมดเลยแล้วออกมาทำเพลง
า
ออกสรุปไปไม่รอด
เดี๋ยวมึงไม่รอกูถามเลยเฮ้ยเป็นไงบ้าง
เออก็
ไม่ต้อง ไม่ต้องสรุป
มันไม่มันไม่มีเรื่องราวอะไรเลยอ่ะพี่
ไม่มีอะไรเลย
คือออกมาแล้วก็ไปไม่รอดแค่อยาก
ไปไม่รอดและทีเนี้ยคือ
อ๋อ
กำลังกำลังจะเข้ามาหาพี่อ้นแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเบรกขอขอ
ไปไม่รอด
เชื่อโคตรไปโคตรเลย
อนุญาตขออนุญาตเสียมารยาทขอเบรก
เออ
ไปโคตรเร็ว
เพลงอะไรทำเพลงอะไร
ผมอ่ะตอนนั้นอ่ะเด็กเลยแบบไฟแรงไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีแผนเลยเลย
อ่า
ออกมาพี่โตพี่เต๋าอะไรออกมาหมดเฮ้ยพี่เรามาทำเพลงดีกว่าแล้วตอนนั้นอ่ะผมได้โอกาสจากไอเนี่ยครับเอ่อ Park to Bar Music in Park
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่
โอเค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 
ตอนที่เขาทำอยู่ที่เก่าอะไรเงี้ยครับ
า
อ่าฮะฮะ
อ่าฮะ
เขาบอกเฮ้ยลองมาทำดูสิอะไรเงี้ยสรุปมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นไงพี่เข้าใจปะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
อืมอืมอืม
ตอนที่ออกมาจากเออตอนเป็น technician คืออยู่คนเดียวเป็นดีพีคนเดียวแล้วตอนที่มาทำเพลงคือรู้จักกันแล้วใช่ไหม
อืม ใช่
ยังตอนนั้นยัง
เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะเข้าไปหาพี่อ้นแล้ว
อ่า โอเคโอเค
ปึ๊บ
ให้มันเล่าให้มันเล่า
ที
อ่า
ทีทีเนี้ย
เฮียกูก็รู้
ผมอะออกมาแล้วไม่รอดผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยกลับไปเรียน
เออ
อ่า
กลับไปเรียนแบบหาอะไรที่เรารู้สึกสนใจอะแล้วกลับไปเรียนมัน
อืม
โอเคก็เรียนด้านแบบนิเทศศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไปไปมามา อยากระหว่างนั้นผมทำ YouTube ช่องเก่าอยู่แล้วชื่อ Life More
อืม
อ่าเพื่อน
อ่าก่อนจะมาเป็นอิฟิลิทีนี้ก็ พอทำไปทำมาเรียนเสร็จมาทำเพลงอีกนี่แหละจะมาเจอพี่อ้นแล้ว
อ๋
อ๋อ
ทำ
อ
อ๋อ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 
วง พี่ผมพี่เต๋า แล้วก็ให้พี่เต๋าหามือกลองบอกว่า หามือกลองที่เอาแบบง่ายๆพี่เต๋า
อ่าอ่า
ได้พี่อ้นมา
อืม
อ่า
เออแล้วตอนนั้นผมทำ YouTube อยู่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าฮะ
และทีเนี้ยเพื่อนมันติดกัญชาแล้วผมทำไม่
อ๋ออ๋อ
ตอนนั้นนะตอนนั้น
ตอนนั้นตอนนั้น
ตอนนั้นตอนนั้น
ตอนนี้เลิกแล้ว
ตอนตอน อะ
ติดอยู่
ติด อีกเสรีใหญ่แล้ว
แล้วแล้วผมก็เลยบอกว่าเหมือนแบบเอ้ยคงแบบ มันเวลาด้วยทัศนคติไม่ตรงกันละเพราะว่ามันต้องใช้สมองเยอะไง
อ่า
อ่า
ผมก็เลยออกมาจากอันนั้นแล้วก็มาเล่นดนตรีเต็มตัวละ
อ่าอ่า
เล่นดนตรีกลางคืนเลย
อืม
เล่นเป็นวงเล่นวงอ่ะทีนี้คุยกับพี่เต๋าทำเพลงพี่ผมมีนักร้องอยู่คนนึง
อืม
เออ หามือกลองได้แล้วซ้อมเสร็จทำเพลงออกมาเพลงนึง
อ่า
ปึ๊บทีนี้ครับ นักร้องออก
อ่า
เอ้า
อ่า
ไอคนคนที่ไปร้องทำเพลง demo นั่นนะ
อ่า
ใช่
อ่า
ออก
ออก
ออกเองเหรอวะ
ออกไล่ออก
เอาละเอา
ไอ้นี่ไล่ออก
ไม่ใช่หรอกแต่ว่าคุยกันแล้วเหมือนประมาณว่า
คุยกันแล้ว
อ่า
ไอ้เบสสามคนเนี่ยมันคือเราไง
อ่าอ่า
อ่
ทีนี้เอ้ย
อ่า
า
มันแบบไม่ตรงกันเว้ยออกไปก่อนแล้วกัน
เออเออ
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติไง
อ่าฮะ
พี่เอาเขาออกนะ
อ่าใช่
โอเคโอเคโอเค
ใช่
ขอขออีกทียังไงนะ
ได้นะ
นะนะเฮ้ยจานไหวนะ
ไหวไหวกำลัง
ไหวอ่ะ
เลียงอยู่ไหวไหวเลียงอยู่อ่าอ่าโอเค
ทีนี้ ทีนี้เข้าเรื่องปุ๊บ ผมเนี่ยตอนนี้เจอพี่อ้นแล้วนะ
อ่า
อ่าอ่า
ทำเพลงเสร็จแล้วมันมีเพลงนึงออกมาแล้วผมไปร้องไกด์ ทีเนี้ยพี่เต๋าอ่ะตอนนี้ที่เป็นผู้จัดการวงเกสเซอร์โนวา
เกสโนวาครับ
อ๋อพี่เต๋า
เขาบอกว่าเอาเสียงเนี้ยเอามึงร้องอ่ะ
อืม
หลังจากนั้นอ่ะผมก็เลยทำวงชื่อซินยี่แปด
ยี่แปด
ซินยี่แปดขึ้นมามีสามคน
อ่
พับโปรเจกต์ไปแล้วทีเนี้ยผมอ่ะมีไอเดียในการทำ YouTube อยู่แล้ว
ครับ
แล้วพี่อ้นอ่ะมีกล้อง
อ่า
อื ม
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยมาลองถ่ายดูซิ
ลองกันเองเลยว่างั้นนะ
ลองไปมาลอง
อ่า
ชนกันง่ายๆมึงมีกล้องกู
เออ
อันนี้มีไอเดีย
มีมีช่องกูมีช่องอ่ะ
อ่าอ่า
ผมมีวิธีการทั้งหมดที่จะ
เออ เออ
อ่าอันนี้มี
ทำไง
เออ
ไอเดียก่อนยังไม่มีช่องแล้วก็เปิดช่องใหม่
อ๋อ มีมีประสบการณ์มาแล้วด้วย
ใช
อ่าอ่า
่
อ่า
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ลองถ่ายแบบเนี้ย ผมก็เลยบอกว่าไปสั่งไอ้นี่มาเมื่อก่อนเขาฮิตไอ้นี่เกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าอันใหญ่ๆอะ
เกี๊ยวเกี๊ยวซ่า
ที่เป็นเกี๊ยวซ่าเหมือน
ที่แบบเหมือนทำ
อยู่ในกล่องเหรอพี่
กล่อง
ใส่ถาดพิซซ่า
อ่าอ่า
พิซซ่า
อ๋อเกี่ยวท่าที่มันติดติดติด
อ๋อเกี๊ยวซ่ากลมๆติดติด
เอ
ติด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 อ่า
ติดอ่าโอเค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 นึกออก
อ สั่งมารีวิวเพื่อจะลองว่าเฮ้ยถ่ายเป็นยังไงเฮ้ยวิธีการถ่ายเป็นอย่างนี้นะคลิปนั้นคือคลิปแรกในช่อง
อ๋อ อ่าฮะ
Easily หรือ BANGKOKCIAGA
อ๋อ